บวชเสียเถิดนะ เป็นพระพ่ออย่าไปไหน ท่องสวดมนต์สวดพรผ้าเหลืองอย่าร้อนมันโดนไฟไหม้ แม้ว่าพอสึกออกมาคงได้แต่งงานสุขสำราญหัวใจ ถึงหน้าบวชนี้ พิธีเขาจัดเอาไว้ ใครไม่ต้องกังวลเพราะนาคหน้ามนต์ต้องเอาใจใส่ ซึ่งอยู่ในรถพระธรรมปฏิบัติตามก็มีแต่ความสบาย บวชเสียเถิดนะ เป็นพระพ่ออย่าไปไหน ท่องสวดมนต์สวดพรผ้าเหลืองอย่าร้อนมันโดนไฟไหม้ แม้ว่าพอสึกออกมา คงได้สำราญสุขสำราญหัวใจ
วันนี้หมอลูกรัฐห้ามลงนะ ต้องเอาให้จบนะวันนี้
กำลังดีๆเลยเอาเพลงแปลงให้สักเพลงไม่ได้เหรอ วันนี้ให้คุณแม่เขาทำหน้าที่เขาให้เต็มที่ ไปบวชลูกทั้งทีอยากจะฟังหงส์
แม้การต่อหงนี่
ยังไง
มันต้องมีค่าไอ้นู่นค่าไอ้นี่นะต่อหงนี่แหละนะ
เขาแจ้งไว้แล้วนะ
แล้วจะต่อให้ไปเป็นหลักไอ้เป็น ตัวได้ยังไงล่ะจ๊ะ
อย่างนั้นจะ
เดี๋ยวคนที่พูดอะเดี๋ยวเตรียมไว้ด้วย
เดี๋ยวเข้าหลักสอนนะต่อหงให้ตัวหนึ่งก่อน เดี๋ยวเข้าหลักสอน
อุ้มลูกน้อย รอยได้ รองสายเพลง โอระเฮ โอ ระเฮ ก็มาให้เจ้านอน หงเอ๋ยเจ้าหงทอง หงเอ๋ยเจ้าหงทอง บินลอยลอง อยู่บนท้องฟ้า
อย่างนั้น
ขอแบ่งเจ้าภาพสักใบ ขอแบ่งเจ้าภาพสักใบจะมา เป็นกายของเหมรา ขอแบ่งเจ้าภาพสักใบเถอะจ้า
นี่แหละเขาเรียกหงทอง
มาพับเป็นกายของเหมราถึงจะเป็นก่อเป็นตัวขึ้นมาขอบพระคุณคุณพ่อ
ได้ตัวแล้ว
ขอแบ่งเจ้าภาพสักใบ ขอแบ่งเจ้าภาพสักใบ จะมาทำปีกซ้าย และปีกขวา ขอแบ่งเจ้าภาพสองใบ
เดี๋ยว
ขอแบ่งเจ้าภาพสองใบ จะนำมาทำปีกซ้าย แล้วปีกขวานั่นลงไม่ได้
ป๊าบ
ทำยังไงล่ะจ๊ะ
เพิ่งได้ตัวเมื่อกี้นี่เอาปีกเนี่ย
ได้ตัวแล้วได้ตัวแล้วก็ต้องมีปีก
เอาได้ปีกแล้ว
ขอบพระคุณ
นี่เขาเรียกทำนองเต่าหงทองนะต่อหงเดี๋ยวนี้หาฟังยากนะครับเนื้อหง เขาร้องเล่นกันสมัยก่อน
เจ้าภาพจ๋าท่านอยู่ที่ไหน เจ้าภาพจ๋า ท่านอยู่ที่ไหน ช่วยหน่อยได้ไหม เจ้าภาพจ๋า หงมีปีกแล้วสองข้างหงมีปีกแล้วสองข้าง แต่ยังขาดหางของเหมรา
ไม่
นั่นน่ะสิหางไม่มีอีกแล้วณัฐวุฒิเอ้ย พี่ป้าน้าอาของพระนาคมาช่วยต่อหางกันหน่อยเถอะจ้า
จะยุ่งกันใหญ่ เอาคุณพ่อเขาก็ต่อหางให้
ขอบพระคุณค่ะ เจ้าภาพจ๋าท่านอยู่ที่ไหน เจ้าภาพจ๋า ท่านอยู่ที่ไหนช่วยหน่อยได้ไหม เจ้าภาพจ๋า
ได้แล้วได้แล้ว
หงมีปีกแล้วสองข้างหงมีปีกแล้วสองข้างแต่ยังขาดหางของเหมรา หางหงก็มีจนทั่ว หางหงก็มีจนทั่ว แต่ยังขาดหัวของเหมรา หัวไม่มีอีกแล้ว
เอ๊ะมันจะเยอะแยะอะไรกันยกใหญ่
นั่นละสิมันยุ่งยากต่อหงแล้วนะคุณพี่คุณป้านาอาของพระนาค
มาช่วยกันต่อ
มาช่วยต่อหัวให้หน่อยถ้าจากนั้นหัวไม่มีหงไม่เป็นตัวแน่นอน
แล้วจะเป็นหงหัวขาดไม่ได้นะ
นั่นละสิ หัวหงก็ยังไม่มี
อย่างนั้นอย่างนั้น
หัวหงแล้วก็ยังไม่มีจะทำยังไงกันดีเราจะภาพยา
ตีจนมือเหงื่อออกแล้วเราผลอ่ะ
ต้องถ่ายรูปเนี่ยเอาหาจ็อบหลายอย่างเหลือเกิน แล้วนำหน้าขึ้นสู่รังหง
อยากอาจอุ้มหน้าขึ้นหงเลย
แล้วนำหน้าขึ้นสู่รังหง แล้วบินตรง เครื่องท้องฟ้า ชมดาวแล้วก็ชมเอามีการแลกอีกแล้วนะ
ชมดาวแล้วก็ชมเดือนที่ลอยกาดเกลื่อนกันอยู่บนท้องนภา
อยู่บน ท้องฟ้า ดาวลูกไก่ละมันร้องเจี๊ยบเจี๊ยบ
นะเปลี่ยนเสียงเปลี่ยนเสียงใหม่
ดาวลูกหา
มันต้องร้องจ่อยๆเนี่ย
มันไม่ร้องจ่อยๆมันร้องเจี๊ยบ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 
มันร้องเย็บๆจะมากินแบงค์เลียบก็ไม่ได้
ดาวลูกไก่ละมันร้องเจี๊ยบเจี๊ยบ
อย่างนั้น
ดาวลูกไก่ละมันร้องเจี๊ยบเจี๊ยบ
อย่างนั้น
แม้มันจะจิกแบงร้อยหรือแบงห้า
โอ้โห
แหมมันคอยค่ะจะจิกกับแบงร้อยแบงห้านะคะ
จะเล่นแบงค์ร้อยกับแบงค์ห้าเลย
ช่วยกันหน่อยจ้าดาวลูกไก่ตอนนี้
จะล่อแบงค์ร้อยกับแบงค์ห้าเลย อันนี้จะชมดาวใครจะพับเป็นดาวเป็นเดือน เขาเรียกว่าหงทอง
มีทั้งดาวแล้วก็มีทั้งเดือน มีทั้งดาวแล้วก็ทั้งเดือน มีทั้งดาวไทยและมีทั้งดาวมายังไม่ได้เลยดาวลูกไก่เนี่ย ได้หรือยัง ดาวลูกไก่ละมันร้องเจี๊ยบจี ดาวลูกไก่ละมันร้องเจี๊ยบ
ไก่มันร้องจ่อยจ่อย
ดาวลูกไก่ร้องจ่อยๆเหรอ
อยากกินแบงค์ร้อยจากพี่ป้านา
หน้า นั่นน่ะสิเอาร้องต่อไป
ดาวลูกไก่ไปร้องเจี๊ยบเจี๊ยบจะไปกินยังไงไว้เราเนี่ย
นั่นละสิ
มันได้กินหรือยังแล้ว
ยังไม่ได้จะกินเลย
เอาว่าไงพะนู คนให้ต่อว่าไง
มาช่วยกันหน่อยเถอะจ้าดาวลูกไก่ตอนนี้แย่แล้ว
นี่เขาเรียกว่าต่อหงมันอย่างเงี้ยเยอะ มันต้องมีอะไรเยอะแยะเยอะแยะถ้าไม่มีอะไรให้กินมันก็
แล้วนำนาคขึ้นสู่รังหงส์ แล้วนำนาคขึ้นสู่รังหงส์แล้วบินลง ขึ้นบนท้องฟ้า ชมดาวแล้วก็ชมเดือน ชมดาวแล้วก็ชมเดือน มีทั้งดาวไทย มีทั้งดาวมา ดาวลูกไก่ละมันร้องเจี๊ยบเจี๊ยบ ดาวลูกไก่ละมันร้องเจี๊ยบเจี๊ยบแม้มันจะจิกแบงร้อยแบงห้ามาแล้ว <laughs> แหมแบง20มันไม่จิกหรอกจ้า
เบรกล้อตายเลย
หงมิ ขอบพระคุณแล้วค่ะ
อ้าวว่าต่อไปได้กินแล้ว
จะให้หงลงบินสู่ดินได้
เดี๋ยว นี่จะลงแล้วเนี่ย
อ้าวมันได้ดาวลูกไก่แล้วทีนี้ก็ต้องเป็นขาบ้างสิที่จะลงกันได้
อ๋อนี่จะลงพื้นแล้ว
แล้วจะลงพื้นแล้ว
พานาคไปชมดาวชมเดือนได้อยู่2 ดาว
<laughs> มันมีหลายดาวเมื่อกี้
กะว่าจะพาไปดาวอังคารสักหน่อยไม่ถึงแล้ว
อ่ะเอาลงร้องต่อหน่อยสิ
ไม่ต่อ สูงจัด
จะให้หงลงบินลงได้ จะให้หงลงบินลงได้ต้องขอขาให้ ข้าง55แหมไม่ได้ร้องนานจะช่วงนี้
จะให้หง นั้นลงดินได้
นะ นั่นแหละสิมาช่วยต่อขาหงหน่อยเถอะจ้า
ต้องต่อขาให้ข้างละ
ถ้าผิดถูกพังไปอภัยด้วยนะจ๊ะเพราะไม่ได้ต่อมานานแล้ว
55 แล้ว กลอนนี้มันเป็นกลอนเก่า มันต้องใช้เล่นกลางคืน
จะให้หงนะลงบินได้
จะให้หงส์ลงดินได้ต้องต่อขายข้างละ55
จะให้หง คุณย่าจ๋ามาต่อขาหงให้หน่อยหงจะได้ลง
มีไหมอ่ะ ไม่ลงก็หนังกระติกยิงนะ
นั่นแหละเสร็จแล้วก็บินอยู่นั่นน่ะ จะให้หงส์ลงสู่พื้นดินได้ต้องต่อขาให้ข้างละ15จะได้บินหอกลงสุธาบินสู่รงพสุธาจะดี ขอบพระคุณค่ะ
นึกว่าจะลงไม่ได้
ขออภัย แหมไม่ได้ต่อซะนานมันจะหลงหลงลืมลืม
ครับ
ขอบพระคุณนะคะ ขอบพระคุณ
ครับขอบคุณ
ผิดพลาดพลั้งไป <laughs> อ้าวเอาแล้วไงเอาแล้วไง
อ้าว
หงลงไม่ได้ได้อีกแล้ว นั่นแหละเซ
แม่ตะโพนไม่ลง
<laughs> นั่นแหละเซ ตะโพนไม่ลงทำยังไงอะเจ้าภาพจ๋า ต้องเดือดร้อนคุณพ่อ
นี่หงเขาลงดินแล้ว นี่หงเขาลงดินแล้วแต่ตะโพนเสียงแจ๋วทำยังไงแล้วจ้า
สุดยอดจริงๆเลยหน้าถ้ำเขานี่ สุดยอดเลยนะ
เออ
ไม่ ชื่นใจ
แหม นี่เขาเฉียบขาดเลยดนตรีวงนี้นะโอ้โห
ของเขาระดับอยู่แล้ว
นี่ไม่ใช่อะไร
ทำไม
มือกล้องมาแห่แม่หาจอบสองจอบสามจอบมาเนี่ย
เดี๋ยวถ้าไปตีตะโพนเพลินจะ
โน่น โดนไปตีตะโพนนะเดี๋ยวมาถ่ายรูปอีกแล้ว
ตีตะโพนเพลินจะขโมยเลนไข
เออนั่นแหละสิมองอยู่เหมือนกัน
เดี๋ยววางไว้ตรงไหนอ่ะ
<laughs> เดี๋ยวเขาหายแล้วยุ่งอีก
มันต้องอย่างนี้ฮะ ของเขาสุดยอดจริงๆแต่พวกฉันมันหมดแรงกันเอง
ใช่ หมดแรงวันนี้
นะทำนองหงทองนี่มันเป็นทำนองเก่า
เพราะงานไม่ได้หยุดกันเลยก่อน
หมอเก่าๆเนี่ยเขาจะร้องกันต่อหงต่อหัวต่อหางเพราะแต่ก่อนเนี่ยทำขวัญ6 โมงเย็นยัน6 โมงเช้าเลยนะสมัยก่อนนี่ทำนองเก่านะครับก็ฝากไว้ให้กับเจ้านาคตอนนี้เข้าพิธีสักนิดหนึ่งสิ่งที่หมอร่ำพรรณนาเป็นคำสอนในสุนทรถ้อยให้เจ้านาคได้รับฟังนั้นไม่ได้เป็นการร้องหน่วงถ่วงเวลาแต่อยากจะให้เจ้ารู้ว่าคนเป็นพ่อเป็นแม่ อารมณ์นั่นแหละเลิกร้องแล้วจะพูดแล้ว